กิโล ดูไอ้คางดำนี่เนี่ยเอเลี่ยนนะ
<laughs> ดำเยอะ เนี่ยตัวนั้น
เนี่ย
ตาปูดนั่น สี
โดนไหม ไม่น่ารอด
รอด
เรียบร้อย ยิง108เลย <laughs> เยอะจัดเลยคางดำ เรียบร้อย
ใส่เกลือใส่เกลือ
ใส่เกลือครับปลาเกลือครับ นั่งยิงล้มๆเลย <laughs> ได้เปรียบพี่เขานะครับ <laughs> ติด หญ้าเยอะนะริมคลอง โอ้ใสสวยนะคางดำ
สวย
ใส่เกลือเลย <laughs> นี่นะพี่ทองนะ กิโล ดูไอ้คางดำนี่เนี่ยเอเลี่ยนนะ
ดำเยอะ เนี่ยตัวนั้น
เนี่ย
ตาปูดนั่น สี
โดนไหม ไม่น่ารอด
รอด
เรียบร้อย ยิง108เลย <laughs> เยอะจัดเลยคางดำ เรียบร้อย
ใส่เกลือใส่เกลือ
ใส่เกลือครับปลาเกลือครับ นั่งยิงล้มๆเลย <laughs> ได้เปรียบพี่เขานะครับ <laughs> ติด หญ้าเยอะนะริมคลอง โอ้ใสสวยนะคางดำ
สวย
ใส่เกลือเลย <laughs> นี่นะพี่ทองนะ